มันจัดให้เลยเพื่อน พอมีอุปกรณ์ทำชุดอยู่หลายชุดเลยลุยกันเลย เอาละได้เวลาทำชุดแล้ว อันดับแรก อ้าว เอาละ เอาละที่รักเอาเลยได้เลย อ่าอันนี้ก็ถูกต้องหน่อยลำดับนั้นก็ ละเอียดมาเนี่ยอ่า จับให้เต็มเต็ม จะไม่ได้ที่เป็น แต่ก็ยังเป็นชุดท้องที่สวยอ่ะ